เนจิใช้พลังเนตรสีขาวมองเข้าไปภายในฐานของศัตรูแต่ไม่สามารถหาตัวกาอาระได้เพราะนารูโตะคอยดึงแขนเขาไปมาอย่างหงุดหงิดอย่างไรก็ตามเขาสามารถมองเห็นบางส่วนของรูปปั้นปีศาจแห่งเส้นทางนอกได้แม้จะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรไก่พยายามจะทำลายก้อนหินขนาดใหญ่ที่ปิดทางเข้าแต่ไม่สามารถทำได้เพราะมียันผนึกอยู่คาคาชิสันนิษฐานว่าแสงอุษาใช้ม่านพลัง5ผนึกเขาอธิบายว่ามียันอีก4จุดในบริเวณนี้และจะต้องดึงยันทั้ง5พร้อมกันเท่านั้นถึงจะทำลายผนึกได้ เนจิใช้เนตรสีขาวค้นหาตำแหน่งยันทั้ง4และทีมไก่ใช้ชุดสื่อสารไร้สายแยกย้ายกันไปถอนยันพร้อมกันในขณะเดียวกันสมาชิกแสงอุษาส่วนใหญ่ยุติการเชื่อมต่อร่างจำแลงและออกจากฐานเหลือเพียงเดอิดาระและซาโซริที่อยู่ในร่างจริงผู้นำแสงอุษาสั่งให้ทั้งสองกำจัดผู้บุกรุกทั้งหมดแต่กำชับว่าร่างสิงสถิตเก้าหางต้องถูกจับเป็นเท่านั้นเดิมทีภารกิจจับนารูโตะเป็นหน้าที่ของอิทาจิแต่ตอนนี้หน้าที่นั้นถูกมอบให้ซาโซริแทนอิทาจิบอกซาโซริว่านารูโตะคือคนประเภทที่แหกปากเสียงดังมากที่สุดจากนั้นอิทาจิกับคิซาเมะก็ยุติการถอดจิต ผู้นำแสงอุษากล่าวทิ้งท้ายว่าเขาคาดหวังผลลัพธ์ก่อนจะจากไปเช่นกันเดอิดาระและซาโซรินั่งรออยู่ภายในเตรียมรับมือผู้บุกรุกที่กำลังจะบุกเข้ามา ด้านนอกทีมไก่สามารถหาตำแหน่งยันทั้ง4ได้คากาชิดึงยันที่อยู่บนก้อนหินพร้อมกับทีมไก่ที่ดึงยันของตนในเวลาเดียวกันทำให้ผนึกแตกออกซากุระใช้พลังจักระเสริมกำลังทุบก้อนหินจนแตกเป็นเสียงเมื่อทางเข้าสู่ฐานเปิดออกทีมกู้ภัยคาเซคาเงะใช้แผนเข้าประชิดแบบเป็ดเกียวเพื่อแทรกซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วแต่ทันทีที่เข้าไปพวกเขาก็พบกับเดอิดาระและซาโซริที่กำลังนั่งอยู่บนร่างไร้วิญญาณของกาอาระนารูโตะเห็นภาพนั้นก็โกรธจนเผลอปลดพลังของจิ้งจอกเก้าหางออกมาดวงตาเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นแดงและรอยหนวดบนแก้มเข้มขึ้นเดอิดาระและซาโซริรู้ทันทีว่าเด็กคนนั้นคือร่างสิงสถิตเก้าหางที่พวกตนต้องจับ ในเวลาเดียวกันกลุ่มก้อนประหลาดเริ่มก่อตัวขึ้นตรงหน้าสมาชิกแต่ละคนของทีมไก่